สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะวันนี้ดิฉันเล่นกับไอ้หลายๆคลิปหน่อยเพราะดูเหมือนว่ามันไปรับฟังวิธีการออกหมายจับอียานมาแล้วก็หุยออกมาอู้กูจะไปจับมันถึงฝรั่งเศสเดี๋ยวหมายจับกูจะเอาไปแปล กฎหมายไทยไม่มีอำนาจเหนือแผ่นดินบนแผ่นดินฝรั่งเศสค่ะ
เขาก็กำลังสอบ เจ้าของที่ดินอยู่ เจ้าของที่ดินนั่นดาวอังคารอยู่ ไอ้แหละก็เลยลงไปกูไม่รู้เนาะกูไม่รู้เด้กูไม่รู้เด้อ กูมาตามเนาะกูไปตามหมายจับเด้อ ทีนี้ผมก็เข้าไป ก็เลยไปเจอยายตอที่เป็นเจ้าของที่คนเดิมกำลังให้ปากคำอยู่เกี่ยวกับเรื่องโน่นนั่นนี่เกี่ยวกับเรื่องที่เดียวที่ดินหน้าดาวอังคารนี่แหละ เดี๋ยวไปผมก็ขอ วันนี้เจ้าหน้าที่น่ารักมาก นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่สภ.ณดาวอังคาร นะครับ เขาบริการดีนะครับ แล้วก็ เขาก็ถามเราว่ารีบไหม น้ารีบไหมยายรีบหรือเปล่าถ้ารีบเนี่ย เดี๋ยวเขาจะ ทำของจะตามคดีให้กับของน้าก่อนเลย แต่ถ้าไม่รีบรอได้ไหม ไอ้น้าณดาวอังคารก็เลยบอกว่ารีบ ขอตามคดีให้หน่อยเพราะต้องรีบกลับ ต้องรีบกลับ เขาก็เลยจุดสอบปากคำของยายต่อเต่า คดีลูกป่านั่นแหละ
เห็นมารยาทของคนไหมคะ ดิฉันเคยได้ยินแต่ละครเรื่องไอ้หมีมารยาททราม ไม่เคยรู้ว่ามีละครเรื่องไอ้ไหลมารยาททราม ไปที่หลังเขาเจ้าหน้าที่กำลังทำคดีอื่นอยู่ ไปแทรกเขา ตำรวจเขาอุตส่าห์พูดอย่างมีมารยาทว่าถ้าไม่รีบก็ต้องรอ รีบรีบตัวเองจะเอาก่อน จริงๆควรจะรอให้เขาสอบปากคำคดีรุกป่า ให้แม่ตัวเองนั่งฟังเอาไว้ ว่าเดี๋ยวพอโดนลูกชายตัวเอง แล้วตัวเองมีรูปอยู่ในคลิปที่ลูกชายไปสวมสิทธิ์เนี่ย แม่ก็จะต้องโดนเรียกสอบปากคำด้วย แม่จะได้รู้ว่าควรจะตอบอะไรยังไงจริงๆไหลควรจะให้ยายรอดูว่า เจ้าของที่คุณพลมาลัยเนี่ยเขาให้ปากคำอะไรยังไง พอถึงคิวของยายสมควร ที่ต้องไปให้ปากคำถ้าเขาถามว่าสร้อยคอหายไปไหน และเอาเงินภาพนี้เอาเงินจากออกจากกระเป๋าตัวเองนะไปให้ใครเพื่ออะไรยังไง ยายจะได้ไม่เงอะเงอะงะงะไม่ตกใจจนขี้เยี่ยวราดจะได้ตอบถูกควรจะให้ดูตัวอย่างไว้นะคะ
และทีนี้ก็ เขาก็เลย ให้ยายต่อเต่าเนี่ย ออกจากห้องไปก่อน ให้ยายต่อออกจากห้องไปแล้วก็ไปรออยู่ข้างนอกไปรออยู่กับเสียศูนย์แล้วก็ผู้ช่วยหน้าดาวอังคาร อันนี้เป็นนิทานนะผมเล่านี่ไม่ใช่เรื่องจริงอยู่ในโลกใบนี้นะนิทาน <laughs> อันนี้เป็นนิทานนะ สวัสดีวิโรจน์นะครับผม ก็เลย ขอเรื่องรายละเอียด เกี่ยวกับเรื่องของอียานดาวอังคารนะ ทีนี้ก็เลย อันนี้ผมเล่านิทานให้ฟังนะ ก็เลยไปสอบถามว่า หมายหนึ่งออกไปแล้วใช่ไหม หมายสองออกไปวันที่26เดือนที่แล้วของนิทานเรื่องนี้นะ แล้วไปถึงบ้านของอียานดาวอังคารวันที่28หมายเนี่ยออกไปวันที่26แต่ว่า ไปถึงบ้านเนี่ยวันที่28อียานนี่คือติดต่อกับญาติตลอดเลย
แล้วมันแปลกตรงไหนคะ อียานี่เคยติดต่อกับญาติตลอดเลยมันแปลกตรงไหนกูถามหน่อย มานั่งพูดเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องผิดว่าฉันไม่ควรจะติดต่อกับญาติฉัน มันทุเรศมากเนาะคนคนนี้ เขาเข้ากำลังให้ปากคำอยู่ตัวเองเข้าไปถือวิสาสะไปแซงคิวเขาอย่างนู้นอย่างนี้ตัวเองรีบคนเดียวเหรอ ทำไมไม่นัดแนะก่อนนัดเวลาก่อนหรืออะไรยังไง ไปตามคดี รีบไปตามคดีมากจะเอาหมายจับให้ได้ไปเพิ่มราคาว่าหรือจะเรียก1 ล้านอย่างนู้นอย่างนี้ ออกมานั่งเล่าแล้วเดี๋ยวคุณฟังดีๆแล้วคุณจะเห็นว่าไอ้ไหลไม่มีความรู้เรื่องขั้นตอนในการแจ้งความในการทำอะไรเลยไม่รู้เลยจริงๆ พูดเล่ามั่วสับสนไปหมดไปฟังต่อค่ะ
มึงจะเป็นคน ฝรั่งเศสกูไม่สนใจแต่มึงติดต่อ มึงติดต่อนี่ยิกยิกว่าหมายมาถึงหรือยัง พอหมายไปถึงบ้านปั๊บ ไม่รู้ว่าใครโทรหาใครก่อน น่าจะเป็นญาติอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยโทรไปหาอียาน ว่าหมายมาถึงแล้ว เสร็จเรียบร้อยนี่ก็รอ เพราะหมายมันไปถึงแล้วใช่ไหมล่ะก็รอ เราก็ไปเร่ง ไปสอบถามเพราะว่า อยากจะให้หมายจับมันออก
<laughs> หมายจับออกแล้วทำไงอะต่อไปจะทำยังไงจับได้เหรอ เขาเป็นคนตลกมากเลยนะคะ พูดเหมือนก็ไม่รู้ใครโทรไปหาอะไรใครก่อน แล้วมันทำไมล่ะมันมีอะไรหรือเปล่า คุณไปส่งหมายก็อยากจะให้ฉันรู้ไม่ใช่เหรอว่ามีหมายเรียกมาตามหลักส่งหมายฉันจะต้องรับรู้ใช่ไหมถ้าฉันไม่รับรู้ ทางบ้านไม่บอก ถ้าฉันไม่ได้ไปรายงานตัวไปตามหมายฉันก็ผิดอีก แต่พอ ทางบ้านบอกฉันคุณก็มานั่งไม่รู้ใครโทรหาใครมันไม่มีปัญหามันไม่ใช่เรื่องอะไรที่คุณจะมาเสือก ที่คุณแจ้งความฉันให้แม่คุณมาแจ้งความฉันเนี่ยใครเป็นคนตุดหลังใครเป็นคนจ่ายค่าน้ำค่านู่นค่านี่ค่าน้ำมันค่ากาแฟไม่ใช่อี fucking ก้อยเหรอ ฉันยังไม่ตั้งคำถามเลย แต่คุณเป็นอะไรกลัวอะไรเหรอไปเร่งยิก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 อยากจะอวดไม่มีคอนเทนต์จะพูดตอนนี้ต้องเร่งหาเงินแล้วใช่ไหม ต้องเร่งหาเงินแล้ว เดี๋ยวจะมีการสืบพยานนี่ธันวามกราเดี๋ยวกุมภาจะต้องขึ้นแล้วยังมีคดีพ่งคดีแพ่งอะไรอีก จะสืบจะนัดจะอะไรกันเมื่อไหร่ยังต้องใช้เงินใช้ทองข้างหน้าอีกก็เลยมาเรียกอียานล้านหนึ่งหวังจะเอาเงินไปจ่ายค่างวดรถจ่ายค่านู่นค่านี่เดี๋ยวถึงเวลาต้องไปปลดหนี้ธกส.ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าปลายปีเนี่ย เดี๋ยวรอดูกันว่า ไอ้ไหลจะมีปัญญาทำอะไรฉันได้ไหมน้ำหน้าอย่างมันทั้งชีวิตไม่เคยทำอะไรประสบความสำเร็จ ขนาดเอาแม่มาบังหน้าก็ยังทำไม่ได้ รอดูสิ
เดี๋ยวจะเล่าเรื่องขั้นตอนในการออกหมายจับอียานณดาวอังคารนะ คือ ทีนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่เขาก็จะต้องรอ ว่าอยู่ในระยะช่วงเวลาเนี่ย มันจะมีระยะเวลาขอบเขตว่าถ้าคุณไม่มารับ ทราบข้อกล่าวหาในหมายที่สอง ในช่วงระยะเวลานั้นปั๊บเนี่ย เจ้าหน้าที่อยู่ที่สภ.อยู่ที่บ้านมึงอะยาน จะต้องติดต่อหาที่จะต้องติดต่อกลับมาที่สภ.อยู่ที่หมู่บ้านไกลเป็นที่นี้นะ เขาจะติดต่อมาแล้วก็จะส่งเอกสารมา แล้วก็จะส่งเอกสารมาว่า ผู้หญิงคนนี้ชื่อนี้นามสกุลนี้ไม่มารับทราบข้อกล่าวหา
ค่อยๆฟังนะคะไอ้ไหลมันบอกว่าที่สภ.กกตูมเนี่ยบอกกับมันว่าจะต้องรอเอกสารจากสภ.ที่บ้านดิฉันทางใต้ ให้ทางใต้เนี่ยส่งมาว่าผู้หญิงคนนี้ไม่มารับทราบข้อกล่าวหาสภ.ทางกกตูมถึงจะทำเรื่องทำราวอะไรได้ ไหล ใจล่มๆนะสภ.ที่บ้านทางใต้มีหน้าที่แค่ส่งหมายสภ.ที่ ออกเลขคดีทำคดีคือสภ.กกตูม เพราะฉะนั้นสภ.ทางใต้เขามีหน้าที่ไปส่งหมายไปส่งแล้วมีคนเซ็นรับก็จบเขาก็ส่งตัวนั้นกลับมาว่ามีคนเซ็นรับหมายแล้วแค่นี้ก็จบ เขาไม่ได้มีหน้าที่ รอให้ฉันไปรับทราบข้อกล่าวหาที่ใต้เพราะคดีอยู่ที่กกตูม ทางใต้มีหน้าที่แค่ส่งหมายเพราะฉะนั้น มันมีอยู่สองประเด็นคือหนึ่งมึงถูกเจ้าหน้าที่หลอก สองก็คือเขาไม่ได้หลอกเขาอธิบายแล้วแต่มึงโง่เองมีสองประเด็นจริงๆ แต่การที่ไอ้ไหลมันบอกว่า ดิฉันติดต่อกับทางบ้านตลอดไม่รู้ใครโทรบอกใครนั่นก็คือว่าทางกกตูมรู้แล้วว่าที่บ้านทางใต้ได้รับหมายแล้ว นั่นคือสภ.ทางใต้ ได้แจ้งเรื่องมาที่กกตูมแล้วว่ามีคนเซ็นรับหมาย เข้าใจไหม ไหลเข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจนะในฐานะที่ พวกมึงเป็นเจ้าทุกข์แต่มึงไม่รู้เรื่องกูถูกกล่าวหาที่กูอธิบายให้ ว่าสเต็ปมันต้องเป็นอย่างไรถ้าสมมุติกูอยู่เมืองไทยกูรับหมายแล้วเนี่ย กูจะต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาที่ไหน ที่ระบุไว้ในหมายคดีออกจากเลขคดีออกจากสภ.ไหนก็ต้องไปสภ.นั้นนั่นก็คือที่กกตูม กูไม่สามารถจะไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สภ.ทางใต้ได้เพราะเขามีหน้าที่แค่ส่งหมายคดีไม่ได้อยู่ในความควบคุมของเขาร้อยเวรที่มีชื่อเจ้าของคดีเป็นร้อยเวรที่อยู่สภ.กกตูม ผู้กองหนุ่ม
ไม่มารับทราบข้อกล่าวหา ตามที่ได้มีการแจ้งหมายไป2 ครั้งแล้ว ต้องรอตรงนั้นด้วย เสร็จปั๊บเขาจะตีเอกสารมา จะมีเอกสารมาจากที่สภ.ตรงนั้นนะ ที่สภ.ที่อียานบ้านเกิดเมืองนอนมันนั่นแหละ กลับมาที่สภ.หน้าดาวอังคาร ทีนี้ เสร็จปั๊บมันจะเป็นอย่างนี้เอกสารมันจะมาที่สภ.หน้าดาวอังคารนี่นะ ว่าอียานไม่มารับทราบข้อกล่าวหา
ไหลเอ้ยไหลมานั่งเล่าเป็นตุเป็นตะ ว่าทางใต้จะต้องรอให้ฉันไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วถึงจะส่งเรื่องมาที่กกตูมว่าฉันไม่ไปรับทราบข้อกล่าวหาฉันไปรับทราบข้อกล่าวหาที่ใต้ไม่ได้เพราะเจ้าของคดีคือสภ.กกตูม การจะมารับทราบข้อกล่าวหาต้องมารับทราบข้อกล่าวหาที่สภ.ที่เป็นคนออกเลขคดีสภ.ที่ใต้ มีหน้าที่แค่ส่งหมาย แทนที่จะให้กกตูมขี่รถขับรถมา หรือ ส่งไปรษณีย์มา เขาสามารถจะทำเป็นหนังสือแล้วก็ส่งมาที่สภ.ที่ อยู่ในท้องถิ่น ที่อะไรล่ะเป็นที่อยู่ตามทะเบียนราษฎร์ เขาก็ไปส่ง เขามีหน้าที่แค่ส่ง เขาทำเป็นจดหมายอันนี้มาแล้วก็ส่งไปที่สภ.ทาง ทะเบียนราษฎร์นั้นสภ.นั้นมีหน้าที่แค่ไปส่งหมายมีคนเซ็นรับ เขาก็เอาใบเซ็นรับอันนั้น ทำเรื่อง กลับมา ที่กกตูมว่ามีการเซ็นรับหมายไปเรียบร้อยแล้วแค่นั้น แต่เขาไม่ต้องรอให้ผู้ถูกกล่าวหาไปรับทราบข้อกล่าวหาไหลไม่รู้ไหลโดนหลอกหรือไหลโง่เองอันนี้มีสองประเด็นจริงๆค่ะ
ต่อจากนั้นเสร็จปั๊บเนี่ย โอเคเขารู้แล้วเจ้าหน้าที่เขารู้แล้วว่ามึงไม่มารับทราบข้อกล่าวหาจะไม่มีการสืบสวนสอบสวนอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะหมายที่หนึ่งไปมึงไม่มารับทราบข้อกล่าวหาสองหมายที่สองมึงไม่มา การออกหมายจับก็จะเป็นขั้นตอนนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ก็จะส่งมาเพื่อว่าเฮ้ยไม่มีพอถึงระยะเวลามึงไม่มา จากนั้นอยู่ที่สภ.ณ ดาวอังคารก็จะทำเอกสารยื่นไปที่อัยการ ทำเอกสารยื่นไปที่อัยการ อยู่ที่มุกดาหาร อัยการก็จะทำเอกสารยื่นต่อศาล ให้ออกหมายจับ อันนี้เท่าที่ไอ้คนกิ๊กก๊อกรู้มา
เอาเข้าไปอวดเก่งอุ้ยเดี๋ยวจะทำไปที่อัยการอัยการก็จะไปขอศาลออกหมายจับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนสืบสวนสอบสวน ตำรวจยังไม่ได้สรุปสำนวนว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่มันยังไม่ถึงขั้นตอนอัยการ อัยการยังไม่เข้ามาเกี่ยว ยังไม่รู้เลยว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครเป็นคนเล่าให้ฟัง ถูกเขาหลอกหรือเปล่าลองไปคิดดูดีๆลองไปคิดดูดีๆดูคดีไอ้พวยก็ได้ ใครเป็นคนไปยื่นต่อศาลขอออกหมายจับ ดูคดีไอ้พวยก็ได้ผ่านคดีใหญ่มาขนาดนั้นแล้วเนี่ยยังไม่รู้เรื่องอะไรอีกเหรอ
ก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็หมายจับก็จะออกปั๊บเมื่อหมายจับออกเราก็สามารถขอเอกสารนั้นได้ เราก็สามารถขอเอกสารตรงนั้นได้ ว่ามีหมายจับออกเรียบร้อย แล้วทีนี้เมื่อหมายจับออกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะขอเอกสารตรงนั้น เพื่อดำเนินคดีต่อ เป็นการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ก็ว่ากันไปแล้วแต่ว่าเราจะเอาเอกสารตรงนั้นต่อแล้วก็เอาเอกสารนั้นเนี่ย เอกสารออกหมายจับนั้น เอาไปแปลทีนี้ แปลจากภาษาไทยเป็นภาษาฝรั่งเศสไปยื่นต่อสถานทูต แล้วก็ขอความอนุเคราะห์ให้เขายื่นเอกสารตัวนี้ไปเสร็จปั๊บ จากนั้นเมื่อแปลเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมี เจ้าหน้าที่ เดินเอกสาร หมายจับตัวนี้ไปที่บ้านของอียาณดาวอังคาร เดินเอกสารไปที่บ้านของอียาณดาวอังคาร มึงจะมารับหรือไม่มารับกูไม่สนใจ
เอาเอกสารไปแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสแล้วยื่นต่อสถานทูตสถานทูตไหน สถานทูตไหนสถานทูตไทย สถานทูตฝรั่งเศส แล้วใครจะเป็นคนเอาหมายจับนั้นมาจับฉันมีอำนาจจับหรือเปล่า กฎหมายไทยมามีอำนาจสิทธิสภาพนอกอาณาเขต นี่ไม่ใช่สมัยรัชกาลที่ห้องที่ห้าที่ตอนนู้นกฎหมายฝรั่งเศสสามารถจะเข้าไปจับใครในไทยก็ได้เพราะมีสิทธิสภาพเหนืออาณาเขต รัฐบาลไทยให้อำนาจคนฝรั่งเศสไว้อย่างนั้น แต่ถามว่าตอนนี้ ฉันอยู่บนแผ่นดินฝรั่งเศส กฎหมายไทยจะเข้ามาจับกุมฉันได้ไหม โดยเฉพาะฉันเป็นคนฝรั่งเศสด้วย ลองดู มานั่งโม้นั่งพูดเนี่ย ทำได้หรือเปล่าทำไม่ได้หมานะเว้ย
ทีนี้ มึงคิดว่ามึงเป็นคนฝรั่งเศสแล้วใช่ไหม มึงคิดว่ามึงเป็นคนฝรั่งเศสแล้วใช่ไหม กูไม่สนใจนะทีนี้ มึงมีหมายจับ ข้อกฎหมายอยู่ที่ฝรั่งเศสมันก็จะมีข้อกฎหมาย1 2 3 4 5ของเขาไป มึงจะลี้ภัยมึงจะโน่นนั่นนี่ก็ช่างแต่บ้านเกิดเมืองนอนคือมึงเกิดอยู่ที่ประเทศไทย มึงไปได้สัญชาติฝรั่งเศสวันที่เท่าไหร่กูไม่รู้ แต่เรามีเอกสารเรามีเบอร์โทรเรามีที่อยู่ เรามีชื่อนามสกุลมึงชัดเจนอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีผู้เสียหาย ทุกท่านที่มีการร้องเรียนหรือมีการแจ้งความอียาณดาวอังคารเนี่ยนะเตรียมไว้เลยครับ ละนี่หลายใบนะ เดี๋ยวจะเปิดช่องทางให้แล้วก็แห่ไปทีนี้มึงต้องมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วผมเชื่อว่า มึงจะอยู่ในฝรั่งเศสยากแล้ว มึงจะไปลี้ภัยเหรอ ก็มึงเสือกเป็นคนไทยและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม และที่สำคัญมึงจะบอกว่ามึงเป็นคนฝรั่งเศสเหรอก็ในเมื่อมึงมาทำ YouTube มึงมาทำ YouTube แล้วมึงพูดภาษาไทยแย้ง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 และก็มาวิพากษ์วิจารณ์คนที่เขากำลังร้องเรียนมึงอยู่
แล้วไงไอ้ไหล แล้วอย่างไรหรือ กฎหมายไทย ไม่มีสิทธิ์อะไรเหนือแผ่นดินฝรั่งเศส คุณไม่มีทางเอากฎหมายไทยหมายจับไทยมาทำอะไรฉันได้ แต่ถ้าฉันกลับไปเมืองไทย ฉันอาจจะโดนตรงนี้ได้ แต่ถ้าฉันไม่กลับล่ะ <laughs> ถ้าฉันไม่กลับล่ะ หรือฉันกลับไปโดยที่ไม่มีใครรู้ แล้วก็ใช้เอกสารฝรั่งเศสเข้าไปโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นคนคนเดียวกันในหมายจับล่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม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 มึงมีปัญญาทำอะไรกูได้ไอ้ไหล แม่นอกไส้มึงที่เป็นคุณหญิงคุณนายมีปัญญาทำอะไรกูได้ไหมกูถามหน่อย แล้วมึงจะเสี่ยงใจจะแค้นใจกันขนาดหนักที่ทำอะไรกูไม่ได้